รวมช็อตเด็ดจากเกมเปส EP 55 จังหวะแรกโอเดกาดใส่ซ้ายโอ้โหเสียบเสาครับลูกนี้ฮะ มาตินโอเดกาดครับดูครับจับบอลได้แล้วพลิกหนีครับเข้าซ้ายข้างถนัดครับโอเดกาด แล้วดูครับง้างแล้วใส่ซ้ายลูกหนีครับบอลพุ่งเสียบเสาเข้าไปครับจังหวะต่อมาเบิ้ลซาก้าให้โอเดกาดคืนซาก้าซาก้าเบิ้ลเข้าในแล้วโอเดกาดพลิกแล้วใส่ซ้ายครับลูกนี้โอ้โห ทำชิ่งกันสวยมากครับผมเป็นจังหวะเขาทำสวยๆนะจังหวะต่อมา ชนาทิพย์ใส่ขวาโอ้โห ดูครับ จังหวะต่อมาครับเดนิสบุสยาหนีแล้ว double touch หนีอีกทีหนึ่งแล้วใส่ขวาเรียบร้อยครับปีกจาก BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับผมเล่นสั้นจากสารัตให้ที่จากกิจลาบตระกูลเนี่ยเป็นปีกจาก PT ประจวบ FC นะครับผม ดูครั้งครับฟรีคิกครับยิงมุมนี้คงจะยากเกินไปฮะ เลือกใกล้ๆให้ที่จากกิจลาบตระกูลครับแล้วลองสองนี้ยิงชนเสาเข้าไปฮะ จังหวะต่อมาเปิดเข้ามาแล้ว super save ครับลูกนี้มงด้วยบาฟาเตมี่โกมิสครับแต่ประตู super save ไว้ได้ จังหวะต่อมาออกขวาที่เจมเมดิสัน เจมเมดิสันมองข้างในแล้วเปิดเข้ามาหูนฤพลอารมณ์สวาพุ่งโหม่งอะลูกนี้ โอ้กองกลางครับเป็นกองกลางจากขอนแก่นยูนะครับผม พุ่งโหม่งเท่ๆเลยจังหวะต่อมากรีนวูดให้ที่เฮเบตี้เฟอร์นันเดสใส่ซ้ายเสียบเสาครับลูกนี้ ดูครับ จ่ายมาใกล้ๆครับให้ที่เฮเบตี้ครับ แต่งเข้าซ้ายฮะแล้วก็ ซัดลูกนี้ครับบอลพุ่งเสียบเสาเข้าไป จังหวะต่อมาเข้าในแวร์เนอร์แตะทะลุตรงกลางแล้วใส่เลย บอลเช็ดคานเข้าประตูไปครับลูกนี้ ดูครับโอ้โหสวยจัดฮะ จังหวะต่อมาเอ้าตัดบอลได้กลางทางมาริโอปาซาลิดโอ้โห นาที90+6ครับใส่เลยจังหวะต่อมาฟรานเชสโกตอตตีนี่ครับ ฟรีคิกมุมนี้ครับไม่ใช่เรื่องง่าย โยกเข้าขวาหลบแล้วใส่ขวาลูกนี้สามเหลี่ยมครับ ฮาเดโมสะโมริตะครับผมกองกลางทีมชาติญี่ปุ่นจังหวะต่อมาทำชิ่งกันมาสวยมากแล้วเบิ้ล จิตปัญญาที่สุดให้ที่สหรัฐกัญญโลดเรียบร้อยครับโอ้โหตัวนี้เขาทำสวยมากครับดู ตั้งแต่ครึ่งสนามครับแล้วเบิ้ลไปเบิ้ลมานะครับจังหวะนี้ครับสหรัฐกัญญโลดครับใส่ขวานี้เสียบเสาเข้าหน้าต่างไปจังหวะต่อมาสิโรดชัดทองครับโอ้โห นี่ครับแอสซิสต์จากเจลบสัมภาวดีครับยิงหน้ากรอบโทษลูกนี้บอลพุ่งๆเข้าไป จังหวะต่อมาเอ้าประตูยืนอยู่ตรงนั้นด้วยแล้วซัดท้ายเกมติดเซฟแต่อันนี้แล้วซ้ำโอ้โห super save ครับลูกนี้ จังหวะซ้อมของรามิวเชดาเยฟครับประตูพุ่งไปปัดได้ไงครับโอ้โห เดี๋ยวต่อมาเฟเดริโกดิมาโคปั่นเข้าไปเลยครับโอ้โหเตะมุมลูกนี้ สวยมากครับดูครับดิมาโก้แบ็กซ้ายจากอินเตอร์มิลานนะครับผมปั่นอย่างคม เดี๋ยวต่อมากานาโช double touch เข้าขวา แล้วปั่นโค้งโค้งครับโอ้โหคมจัดครับนาที48ครับผมอเรฮันโดกรานาโชปีกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่งเข้าประกวดเปิดเข้ามาเอาบอลเด้งออกมา กานาโชย้อนเจ้าโกเมสใส่ขวา กองกลางจาก วูฟแฮมตันวันเดอร์นะครับผมดูครับกานาโชเบิ้ลให้ลูกนี้ ดูครับ เจ้าโกเมสใส่ลูกนี้เสียบเสาเข้าไปเลย จังหวะต่อมาโทนี่โคสปั่นลูกนี้ครับโอ้โหมุมนี้ ยิงยากครับแล้วไปยิงมุมที่ประตูยืนอยู่ด้วยนะครับผมโอ้โหสวยมากครับลูกนี้โทนี่โครสครับ จังหวะต่อมาล็อกหูคอนเนอร์แบดลี่แล้วแปเข้าไปครับลูกนี้ ล็อกหลบอย่างสวยครับจังหวะต่อมาจี้เข้าในหลบ1หลบ2ซาร่าแล้วโยกหลอกดีดเข้าไปเลยลูกนี้โมเมดซาร่าครับแม่ สวยจัดครับจังหวะต่อมาทำชิ่งแล้วยกกับฟิมิโนให้โซบอสไลด์เกี่ยวบอลลงแล้วแปนิ่มๆครับโอ้โหเข้าทำเหนือเหนือฮะดูครับ จังหวะต่อมายังไงครับแล้วดีดไปติดเซฟ จับแล้วซ้ำโอ้โหบล็อกแบบ super block ครับไม่บล็อกเข้าแน่นอนจังหวะต่อมาจับตรงกลางออกมายังไง ให้ทางขวาแล้วใส่เลยจังหวะเดียวครับโอ้โหมุมแคบครับลูกนี้ ดูครับ จ่ายใกล้ๆนะผมให้ที่เฟอร์มินโลเปสนะผมกองกลางจากบาร์ซ่านะใส่โอ้โหมุมแคบลูกนี้ เรียบร้อยครับจังหวะต่อมาดาวิดคูเอบ้าครับโอ้โห กองกลางจากขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับผมยิงลูกนี้ครับคมมากครับผม จังหวะต่อมาตัดไปติดกำแพงแล้วอเดบาโยโขกตั้งมาธนาสิทธิ์ใส่ซ้ายครับโอ้โหเสียบคานลูกนี้ธนาสิทธิ์สิริพลาครับ ครับตัวใหญ่ครับโบ่งตั้งมาแล้วดูเล่ลูกนี้เท้าซ้ายครับธนาสิทธิ์ครับโอ้โหอย่างคมเลยครับผม พลิกลูกนี้จังหวะปกคลิปครับ marcovanbasten นะโอ้โห เต็มข้อล่อเต็มแข้ง บอลพุ่งเสียบคานด้วยเท้าซ้ายลูกนี้พลิกอย่างเหนือครับแล้ว รวบง้างแล้วใส่ครับโอ้โหโคตรคมเลยลูกนี้สวยมากครับผม marcovanbasten จังหวะต่อมาหลุดขึ้นมาลามิวเชดาเยฟหลุดมาตามไม่ทันหลอกเข้าในแล้วใส่ซ้ายลูกนี้ลามิวเชดาเยฟครับ ปีกจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับผม จังหวะต่อมายังไงครับ แปรจ่ายมา สยามแยบใส่ด้วยเท้าขวาเรียบร้อยครับ แอสซิสต์จากสันเสริญลิมวัฒนะนะครับผมดีดมาลูกนี้ ให้สยามแยบนะครับกองหน้าบุรีรัมย์นะ มีความเร็ว speed หนีแล้วใส่ขวาลูกนี้ครับ <laughs> เสาแรกเข้าไปเดี๋ยวต่อมาโมฮัมเหม็ดออสมันปั่นฟรีคิกเข้าไปครับโอ้โห สวยจัดครับดูครับปั่นโค้งโค้งอ่ะ กองกลางลำพูนวอริเออร์ครับจังหวะต่อมาลูมินิเก้ใส่ซ้ายเช็ดเสาเข้าไปลูกนี้ฮะ ขาวฮาลูมินิเก้ครับยิงเท้าซ้ายอันนี้บอลเช็ดเสาเข้าประตูเลย จังหวะต่อมาทีโอบอลคอตโยกเข้าขวาแล้วใส่ครับตัวแรงนะผมทีโอบอลคอตหาในเกมไม่ได้แล้วนะครับแขวนตัดไปแล้วลูกนี้ยิงเช็ดเสาเข้าไปสวยมากครับผม จังหวะต่อมาผิวหนีมากระโดดแล้วกิวเยเม่พิโซลี่ครับ กองหน้าตัวใหม่ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับผม ชีวิตจริงก็เล่นดีครับตอนนี้ครับดูครับยิงเท้าขวาลูกนี้สวยมากครับผม จังหวะต่อมากระโดดหนีมาหนึ่งที แล้วแหวกตรงกลางหนีมา จิรพันธ์ผาสุขันใส่ซ้ายครับ ปีกจากพีทีประจวบ FC นะผมยิงเสียบเสาเข้าไปครับลูกนี้เดี๋ยวต่อมาแหวก1แหวก2มาแหวก3แล้วใส่ขวาปั่นชิดเสาเข้าไปครับ แบนนันอารอนสันนะผมเดี๋ยวต่อมาตัดได้กลางทางแล้วยังไงครับ ออกมาซ้ายที่กรวิทย์ทะสามยิงขวาลูกนี้ครับ สวยมากผมออกมาซ้ายจากชัยวัฒน์ศรีนาวงศ์ให้ชิสนุพงศ์แตะนี้ทีแล้วใส่ซ้ายลูกนี้ครับ แทบสามเหลี่ยมครับลูกนี้ครับจ่ายหักข้อลูกนี้หลุดเลยครับ แล้วชิสนุพงษ์โชติครับกองหน้าจากขอนแก่นยูไนเต็ดครับ โยกหนีครับดึงหนีแล้วยิงซ้ายลูกนี้ครับ บอลพุ่งครับสามเหลี่ยมเลยครับผมนาที42นะ ดีดต่อมาหลุดเดี่ยวแล้วบรเมศอาจวิไลชิปลูกนี้เหนือเข้าประตูไปเลยครับโอ้โห ต่อมาจ่ายเข้ามาแล้วบอลคุกคิก <laughs> ปัดหนึ่งที่ฟอรันซ้ำโอ้โห ยังเอาตัวมาเซฟไม่ได้ลูกนี้ super save ครับโดนลำตัวนะ ต่อมาจับได้โยกลองหนึ่งทีจอห์นปาโจใส่ขวาเสียบเสาลูกนี้ประตูโดนบังด้วยแล้วครับยิงคมมากออกซ้ายมาครับจังหวะนี้นูรูน โยกแล้วใส่ลูกนี้เสียบเสาครับโอ้โหประตูมองไม่เห็นบอลแล้วครับ ยิงดีด้วยครับลูกนี้เสียบเสามาก เสียบเสาแบบคมมากแล้วผมนี่รบนูรูนนับแตะหนี ยิงตัดหลังครับลูกนี้แล้ว <coughs> บอลพุ่งเสียบเสาเข้าไปฮะปีกจากชลบุรีครับ เปิดไปตรงกลางจับได้แล้วใส่ขวาลูกนี้ครับโจชัวคิมมิดฮะ แอสซิสต์จากเควินเดอะบอยครับคิมมิด จับแล้วก็ใส่ขวาลูกนี้ อย่างคมฮะเสียบเสาเลย ต่อมาตัดได้กลางทาง โยกแล้วเอายิงติด บล็อกแล้วใส่จังหวะเดียวเลยครับโอ้โห นัทนันเบี้ยสำลิดครับบุ๊กฮะเขาชื่อพี่บุ๊กนะครับผมกองกลางจาก นครปฐมนะครับผมยิงสวยมากครับลูกนี้เจ้าต่อมาเจ้าคันเซโล่ครับเสียบเสาแล้วลูกนี้โอ้โห จังหวะต่อมาพลิกหนี เฟอร์นันโดตอเรสแล้วใส่ขวาคมจัดรับเฟอร์นันโดตอเรสฮะ แอสซิสต์จากวินิซิอุสจูเนียร์นะผม ตอเรสครับ แตะหนีมาผมแล้วยิงไกลเข้าบ่อยมากนะครับตอเรสเล่นดีมากนะผมเป็นร่าง epic นะผมสุ่มได้มาครับยิงคมจัดนะครับตอเรส จังหวะต่อมา ตัดได้กลางทางจ่ายมาใกล้ๆตอกส้นมา นิโคโลบาริลล่าลูกนี้ใส่ขวาหูเสียบเสาครับลูกนี้ เปิดเข้ามาแล้วเทสเตเกนโขกเอ้า เรียบร้อยเลยครับนาทีบาปประตูขึ้นมาโขกครับโอ้โหแล้วเสื้อขาวด้วยนะประเด็น คล้ายๆกับฝั่ง คล้ายๆกับทีมเดียวกันนะผมเสื้อขาวเหมือนกันนะจังหวะต่อมาน่าจะเป็นทีมตรงข้ามนะเสื้อขาวเหมือนกันใส่ขวาลูกนี้พาเวลเน็ตเวทครับบอลฮุกฮุก นาที45+2ครับดูครับ พาเข้าในมาเองครับไม่มีใครเข้าครับ แล้วก็ลองยิงลูกนี้ติดบอลฮุกครับกระเด้งพื้นเข้าไปเลย จังหวะต่อมาใส่ขวาวินิซิอุสจูเนียร์ครับ ดูครับยิงอย่างคมแล้วเป็นอีกคนหนึ่งที่ยิงไกลเข้าบ่อยนะครับผม มาอีกแล้วครับวินิซิอุสจูเนียร์หลุดมาวินิซิอุสโยกหลบหนึ่งโยกอีกหนึ่งทีแล้วก็แปครับโอ้โหเหนือจัดฮะ หลอกหนึ่งครับผู้รักษาประตูครับเสียไปแล้วแล้วหลอกอีกทีนึงครับ แล้วก็แปลูกนี้ครับเข้าไป จังหวะต่อมาใส่ติดเซฟแล้ววินิซิอุสฟาดซ้ำเข้าไปครับวินิซิอุสจูเนียร์ลูกนี้ครับ กระโดดจากอากาศฟาดเข้าไปท่าโคตรเท่ครับผมจังหวะต่อมาจับได้แล้วใส่ซ้ายของบาเซลจาดี้ครับตัวลุกจากแบงคอกนะครับผมจังหวะต่อมาออกขวาจังหวะนี้ไปเองแล้วหลบสองมาลุงรัฐภูมิจันทึกใส่ซ้ายครับลูกนี้โอ้โหสวยจัดครับ บอลอยู่ทางขวาที่ลุงรัฐให้ใกล้ๆที่เอเวอร์ตันแตะแล้วใส่ซ้ายลูกนี้ครับเสียบเสาเข้าไปครับผมกองหลังจากแบงคอกยูไนเต็ดนะครับผมใส่ซ้ายลูกนี้ครับยิงอย่างคมฮะ จังหวะต่อมาเบิ้ลมาให้จากมาเน่ที่เจซุสแตะแล้วใส่ขวาลูกนี้ครับโอ้โหเช็ดเสาเข้าไปครับ ประตูใช้แค่สายตาเซฟครับไม่ต้องพุ่งกันเลยทีเดียวฮะ จังหวะต่อมาตัดบอลคุกคิกโยกหนี จับตั้งถักแล้ว double touch ใส่ซ้ายลูกนี้ครับเปาโลดีบาร่าครับผมโอ้โห เหนือจัดครับลูกนี้สวยมากครับ จังหวะต่อมาประตูจับบอลอยู่แล้วเคว้งออกมา เอาบอลคุกคิกตกแล้วโลกาเตลี่ใส่เลยจังหวะเดียวครับโอ้โห สวยมากครับผม จังหวะต่อมาหนีเข้าในมาแล้วหนี double touch แล้วใส่ซ้ายลูกนี้เฟเดริโกเคียซ่าครับผม ดูว่ายิงพุ่งพุ่งครับบอลเสียบหน้าต่างเข้าไปจังหวะต่อมาพาเมอร์หนี2แล้วก็ใส่ซ้ายครับเช็ดเสาเข้าประตูครับผมแอสซิสต์จากแฟรงค์ลัมพาร์ดเนาะ ดูว่า โคพาเมอร์ครับพาหนีครับ หนีมา2ฮะแล้วก็ใส่ซ้ายลูกนี้เช็ดเสาเข้าประตูไป จังหวะต่อมาจับพลิกแล้วก็ใส่ลูกนี้ครับกาเบรียลบาติสตูต้าครับดานิโลครับโอ้โหเสียบคานะลูกนี้ฮะ แบ็คขวาชาวบราซิลนะผม จับง้างแล้วก็ใส่ขวาลูกนี้ครับ <laughs> เสียบคานเข้าไปอะ จังหวะต่อมาหลุดมาทางฝั่งซ้ายครับ เจ้าคันเซโล เปิดเข้ามาโอซิมเพนฟาดครับโอ้โหบอลแสกหน้าโกเข้าไปแล้วผมโอ้โห ครับเจ้าคันเซโลครับลูกนี้ดูโอซิมเพนฟาดครับโอ้โหประตูไม่ทันฮะแล้วยิงสวนติดบล็อก ลีเจมใส่ซ้ายอีกทีครับ สามเหลี่ยมลูกนี้ฮะ ดูครับจังหวะแรกครับผมติดบล็อกประตูทิ้งตัวไปแล้วลีเจมครับยิงจังหวะเดียวเท้าซ้ายลูกนี้ครับโอ้โหสามเหลี่ยมเลยครับผม จับได้จังหวะนี้เลี้ยงหนีมา ซาติดเซฟครับ ดูซานวลาโฮวิชครับโอ้โหแขนขวาครับ ของกูตัวเนาะจังหวะต่อมามาต่อ เลี้ยงจี้มายกเข้าในโอซิมเพนฟาดอีกแล้วผมแอสซิสต์จากฟิลิปคอสติดครับ ฟาดลูกนี้ยังเหนือครับผม จังหวะต่อมาเลี้ยงจี้มาโยกเข้าในใส่ซ้ายหลองกาเบียวบาโบซ่าครับ เท้าซ้ายคมๆครับดูครับ เลี้ยงจี้มานะครับผม แล้วก็หลบมาครับ มีช่องขอลองส่องซ้ายครับอย่างคมเลยฮะ จังหวะต่อมาเลี้ยงจี้มาแลมพาร์ดใส่ซ้ายเช็ดเสาเข้าประตูไปครับ แฟรงค์แลมพาร์ดครับผม เปิดมาตรงนี้เบนไว้ใส่จังหวะเดียวสามเหลี่ยมเลยครับโอ้โห สวยมากครับลูกนี้ครับแอสซิสต์จากหลุยส์อัลเบโต้ครับแล้วเป็นเบนไว้นะผมแบ็คขวาจากอาร์เซนอลนะ ใส่จังหวะเดียวเข้าสามเหลี่ยมเลยครับโอ้โหสวยมากครับ หลุดมาจังหวะนี้ดึงเข้าซ้ายแล้วขอใส่ครับลูกเกบาคิโอครับผม ปีกขวาชาวเบลเยียมนะครับผม เปิดเข้ามามิเลนโควิชซาวิดมงเอาติดเสาแล้ว ซ้ำเข้าไปครับ ประตูไปติดบั๊กอะไรครับจังหวะนี้เป็นจังหวะฮาๆนะครับผมแน่ จังหวะต่อมาเลี้ยงจี้แล้วเอเวอร์ตันอีกแล้วครับโอ้โห เช็ดคานะลูกนี้เอเวอร์ตันนะผมเช็ดเสามั้ง น่าจะดูผิดแล้วขออภัยสวยมากครับวิลเลียมป๊อปใส่ขวาคมๆครับปีกจากเมืองทองยูไนเต็ดนะผม ดูอีกครั้งครับจากมุมนี้นะผมวิลเลียมป๊อปครับ จากเมืองทองยูไนเต็ดส่งเข้าประกวดใส่ลูกนี้ใส่สายหนีนิดนึงฮะจังหวะต่อมาเบิ้ลเข้าทางออกมา หนีเข้าในใส่เข้าขวาภูมินแก้วตา คมจัดครับผม เบิ้ลมาอีกแล้วเบิ้ลออกมา ดูครับ จังหวะเมื่อกี้ครับอีกมุมหนึ่งนะครับผมภูมินแก้วตาสวยมากฮะ แล้วจังหวะนี้ฟรีคิกซ้ายของซามูเอลชูกูเซ่ครับ เอสจุดไม่รู้ว่าซามูเอลหรืออะไรครับผมพูดไปก่อนนะ แต่ข้างหลังชื่อชูกูเซ่นะครับผม แล้วปั่นลูกนี้เท้าซ้ายอย่างคมฮะจากเอซีมิลานนะครับผมจังหวะนี้ครับยังไงจี้มาเข้าในให้แวตูแปะ เน้นๆนะติดบล็อกฮะ จังหวะสุดท้ายครับเข้าในมาจากเดอะบอยให้กาก้าใส่ขวาใส่สายแสกกลางประตูเข้าไปครับ ดูว่าผู้รักษาประตู <laughs> เลยครับลูกนี้ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Bannasorn CH นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ